ตอนนี้บ่าวเสียงกลับมาฮอดเด้อ สนามบินหนองค้างเนาะนี่ ทุกคนเนาะอยู่ที่สนามบินหนองค้างก็จะมีอาหารบานๆในนี้เนาะขายอยู่ทางนอกนี่โอ้ สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็คือวันที่สี่ของเดือนสิบแล้วทุกคนแต่บ่าวเสียงก็ได้มาพักอยู่ที่เมืองแอดนี่สองคืนเนาะมานอนนี้ได้เนาะนี่บ้านพักนี้ สองคืนเป็นบ้านพักซ้ายน้ำแอด อยู่ที่โซนขั้วเมืองแอดนี่เลยเนาะถ้าได้มาก็มาพักมาเซาได้มีห้องแอร์เย็นๆห้องหนึ่งแสนห้านะครับบ่แพงเนาะแต่ตอนนี้บ่าวเสียงก็จะจากเมืองแอดได้ได้ทุกคนจะเดินทางไปที่ หนองค้างแล้วก็เมืองฮอตซำเหนือเนาะจะเมือแวะอยู่ที่นั้นทางประมาณสองคืนเนาะวันนี้แหละยางนะฮักนะฮักเนาะ <laughs> เออ จะไปกันเลย ไปซื้อมี่โอ้แนะนำซื้ออัน ไอ้เบิ่งดูน้องซื้อหน่อยเลย
อามาซ่า
น้องนำซา
อามาซ่า
อัมมาซาแล้วน้องเด้
น้ำชา
น้ำซา
น้ำซาโอ้ เฮียนห้องเลยแล้วไอ้นี่เฮียนห้องเลยแล้ว
ปสี
ปอซี่น้องเด้
ปสี
ปอซี่คือกันโอ้หมู่เดียวอ่ะ โอ้ขอบใจเด้อไอ้กลับกันเด้อ เจ้าเอานี่ก็คือ น้องๆเนาะเชียงกาจะได้เวลาเดินทางต่อแล้วเนาะไป อย่าลืมไปกดติดตามกันและกดเซเบื้องคลิปงามๆดีๆแบบนี้เด้อทุกคนเนาะเพราะว่าเราจะเดินทางในนี้แหละ เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี้ก็ได้สองวันแล้วเนาะ เดินทางต่อแล้ววันนี้เนาะเมื่อทางนองค้างแล้วขึ้นเมื่อซำเหนือ เอานี่ก็คือตัวเมืองแอดเนาะ ได้เวลาเดินทางจากเมืองแอดแล้วเด้อ อ่าไปเลาะเติมน้ำมันก่อนเนาะยันบ่ฮอดยันบ่ฮอดซำเหนือได้อย่างที่เครื่องขีด <laughs> เครื่องขีดโรงเรียนมศ แอดเนาะมศแอดคือแต่ทางลานนาเราก็มีปั๊มน้ำมันนะ
มีละวะ
เออเนาะไปทางนาเลย
มี บ่มีค่อยมาวนกลับมา
โอ้ยสาวน้อยมาพักอยู่ต้นไม้โฮมเย็นเนาะ อยู่เขตนี้เขาเจ้ามีโฮมไม้ไล่เลยเมืองแอดนี่
เด้
โอ้เมืองเมืองแอดนี่ก็จะมีวัดมีทาสเนาะอยู่ทางขวามือนี่นะ โอ้เขาก็จะเติมน้ำมันก่อนเนาะนี่เติมน้ำมัน สายน้ำแอดเนาะภูเลยน้ำแอดภูเลยทางน้าเฮานี่แหละ ตอนนี้เราก็เดินทางจะเมือทางนี้แหละทุกคนเมือทาง สนามบินหนองค้างเนาะที่ไปเที่ยวเวียงเลยบ่ <laughs> ไอ้เอกไปเที่ยวเวียงเลยบ่ <laughs> ขี่ยนต์ไปเวียง <laughs> โอ้ทางทางนี้จะเป็นอะไรเลยก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าจิทางงามบ่หรือว่าเป็นอะไรเลยระยะทางนี่ก็ประมาณหกสิบลักฮอตสำเนื้อเนี่ยเนาะ จะเซเวลาประมาณจักชั่วโมง ฮอตนะแล้วก็ทาง อ่าใกล้เมืองแอดมันก็งามเลยทางงาม ถ้าไปกลับไปทางซบเบ้านี่โอ้ใกล้เลยลอยป้ายเนาะ
ร้อยสี่สิบ
โอ้ร้อยสี่สิบแต่ว่ามาทางนี้เป็นทางลัดขึ้นมาฮะ
หกสิบ
สนามบินหนองค้างหกสิบกิโลเนาะไป นะครับ ครับเมืองแอด สาวบ้านนาคำนี่ไล่ไลเนอร์ <laughs> บ้านนี้เนาะบ้านนาคำนี่นะ มื้อนี้นี่ก็อ้าวเซอร์เอาเลยนำแอด ค่อนข้างซื้อนำเซอร์เซอร์เลยนี่
เสือเลยยังขุ่นอยู่
เมื่อเฮามามือมือซืนนั่นแฮงเนาะแฮงคูนแฮง
เออแต่ว่าอีกสักห้าหกมื้อนี่ก็เสือละ
แม่นเลย โอ้มาตอนน้ำเซอร์นี่จะเห็นป้าเลยเนาะ
แม่นงามได้
สายน้ำแอดโอ้แถวนี้ก็วิวงามในเขตนี้
วิวงามแล้วฮะ
โอ้วิวสวย
เลยไปนี่ก็เป็นแก้งลิดเนาะ
อ่าแกงดิดอยู่เทิง
อินสงกรานต์ เออเสือขึ้น อันนั้นเด้ มันไอ้น้องไต้เวียดเด้มาอิน
โอ้แต่แต่เวียดมาหลาย
มาอินนำเด้มาหลายเด้ช่วงกัน
ตามตามเฮาท่ามเขาน่ะเป็นหลายแสนคนเด้ที่เขาเขามา
มาดมาเป็นหมื่นมาฮอตแสนหรอก
หลายคนเขามาเที่ยวเมืองแอด
เออเป็นหมื่นเป็นหมื่นมาช่วงเมืองแอดช่วงนั้นนะนี่ได้แกงลิดในทางไป
นี่แกงดิบกไก่เนาะนี่บกไก่แกง
แกงลิดอีกหกลักนะทางนี้ลงไปเนี่ยแกงลิด
แกงดิ หกหลัก ไปนี่แหละเนาะก็ยังมีบ้านคนไล่เลยทางนี้นะ
เออ
นะ
สาว
กำลังเลิกเรียน
อันนี้ อันนี้ใครอยู่นี่กูจะกางกางห่มมากางคันห่มนะ อย่างตากแดดนะที่
แฟนเนาะ
อุ้ย
บ้านพักแผนเนี่ย
บ้านพักแฟนไม่
มีบ้านพักแผน
บ้านพักแฟนนะฮะเนี่ย โอ้โหบ้านพักแฟนเดี๋ยวจะมีบ้านพักพักซูหรือเปล่าพักชู
ซื้อของบ้าน
<laughs> ชื่อของบ้านคือพักแฟนนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแฟน แฟนฉันแฟนเธอนะฮะหมายความว่าเป็นเกี่ยวกับผลไม้หมักแฟนนะครับ พักแฟนนี่ก็ งงเว้ยพักแฟนคือใส่ซื้อเสื้อซื้อนี่ป่ะ พักแฟน บ้านโสดแล้วก็มีบ้านพักแฟนตะกี้ตะเก่า มันจะมีบ้านหนึ่งเป็นบ้านเผ่า ยูเมียนนะเผ่าเยานะครับสวยแต่ผมรู้จักอยู่อยู่คนหนึ่ง เป็นนางเอกหนังจีนเลย
ทางนี้เราก็จะเดินทางไปทางภูซันเลยเนาะ ใกล้ตัวเมืองแอดมาขึ้นทางนี้ก็เป็นทางซันเออ
ขึ้นสั้นเลยนะขึ้นมามาแค่สองสองลักกับแม่นละ
ขึ้นเข้าเลยนี่
สั้นเลยล่ะ
แล้วก็ยังขึ้นอีกเลย
เออขึ้นสุดลงสุดเลยล่ะบัดนี้นะ
เออมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นมาเลย เออ
วิวงามขึ้นสุดลงสุด
บ้านฝาแก้ว บ้านนี้ก็คือจิแมนส่วนเผ่ามงเลยวันนี้เนาะ
เมืองแอดมาสองหลักมันก็เป็นเขตภูสูงแล้วนะครับ ก็เป็นบ้านชนเผ่านะฮะ โดยส่วนใหญ่ก็คือชนเผ่าม้งกับ ยูเมียนนะครับ แต่เป็นบ้านเล็กๆนะครับบ้านไม่ใหญ่มากโอ้วัยรุ่นเพียบ
บ้านนางิ้วเนาะ การยังขึ้นกับเมืองแอดอยู่เด้อเขตนี้เนาะ ยังเป็นเขตเมืองแอด อีกบ่นานนะก็จะฮอดอันบ้าน
อะไรครับ ธานี
บ้านนางิ้วเนาะยังขึ้นกับเมืองแอดเนาะเป็น ก็คือจิแม่นเป็นบ้านชนเผ่าไต่นี่นะนะ
บ้านนางิ้ว น่าจะผสมนะทั้งไตทั้งมงอ่ะนะ บ้านเพื่อนมันผสมกันนะ
ก็มีโรงเรียนเด้โรงเรียนประถม โอ้ขึ้นฟู ตลอดเลยเนาะ ใกล้เมืองแอดมาก็ขึ้นฟูเนี่ยฟูสูงเลยนี่ทางกระสันนี่ แต่ก็ค่อนข้างทางงามอยู่
อ้าวเรือนอบาทนี่
ยังขึ้นบ่ได้เนาะแน่ รถรถจกจะขึ้น <laughs> จะลงรถได้เนาะแน่ การเดินทางเอ้ยลืมมาเคยไว้
ก็การเดินทางก็จะมีอุปสรรคนะครับ เพื่อนมาส่งแบ็คโฮนะครับ
แมคโคร
ก็ต้องรอเพื่อนก่อนขาใหญ่ รอมันรถเล็ก รถเล็กนะครับ
อ๋อก็ยัง
คือกลุ่มคนที่มีรายได้มากที่สุดในสปปลาวนะครับ ไม่ใช่นักธุรกิจคือกลุ่มคนขับรถนะครับพวกเนี้ย รถจกเนี่ยรถแบ็คโฮรถบรรทุกเนี่ยนะเงินเดือนไม่ได้ถูกๆนะครับ
เงินเดือนแพงนะ
เงินเดือนแพงมากเลยนะครับพวกเนี้ยนะฮะ บอกเลยนะครับ
เดินทางได้แล้วเนาะ โอ
ภูเขาของจริงเลยเนี่ย
้ซุ่มไปเลยก็หายขึ้นเนาะ
โอ้มันขึ้นได้เนาะ
โอ้โห โอ้ทางเป็นสั้นเลยเนาะ แต่มันก็วิวงามเลยแหละ ขึ้นมาสุดภูแล้วก็เกี่ยมลงภูเลยจะขึ้นอีกเลยนี่ทางเราจะไปทางน้าเรานี่นะทางสั้นๆทางน้าเราอีกเลย
ลงสุด ขึ้นสุดลงสุดนะ
โอ้เกี่ยมจะขึ้นฮอตน้องค้างก็ทางนี้อ่ะ
ยังยังยังอีกไกล
โอ้วิวสุดเลยแล้วเนาะงาม ไฮซาลีนี่ก็เริ่มจะเก็บกู้เลยเนาะผลปลูกการปลูกสาลีของชาวบ้านเขตนี้ ทางคดแต่ก็สั้นสุดเนาะแถวนี้เนาะแต่ก็ระยะทางกับบ่ใกล้แห่งลงภูนี่เก็บจะฮอดแล้วนี่ ฮอดเพียงก็มีบ้านเนาะ
นี่เราลงสุดเนี่ยลงสุดนะ
บ้าน บ้านนี่เขาเจ้าจัดมักตั้งอยู่เขตทงเพียงน้อยๆตามหอมตีนฟูนี่แหละ
ขึ้นสุดลงสุดแล้วก็ขึ้นสุดอีกนะครับ มันมีอยู่สองแบบแบบที่สองสองสามสองสามจุดนะเสียง
เออทางหน้าก็ขึ้นสูงเนาะ
นี่ก็ขึ้นสุด บ้านอะไรนี่
จึงว่าบ่เอิ้นบ้านอะไรยังบ่เห็นป้ายโอ้บ้านห้วยห้วยกอก
ห้วยกอก
บ้านห้วยกอก โอ้ทางทางทางขวามือก็ เขาเจ้าก็ตัดทางไปมีบ้านอีกเลย
มัน แม่น้ำเหรอครับมันจึงขุ่นนะครับมันบางทีมันไม่ใช่มันไม่ใช่ จากไร่ข้าวโพดนะครับ จากถนนตัดใหม่นะครับ
ขึ้นฝูอีกแล้ว
ก็ขึ้นสุดลงสุดนะฮะก็ ก็จะไปสุดอีกทีนึงตรงหนองค้างนั่นแหละครับ แล้วทีนี้ก็จะ เลียบไป ไต่ขอบฟ้าไปลงซำเหนือจบเลยครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะขึ้นสุดลงสุด
บ้านผูบ้านภูแจ้งเนี่ยเขาจะตั้งเฮือนตามเรียบ ห้วยเนาะ เรียบห้วยเรียบแคมห้วยน้อยๆนี่ โอ้บ้านนี้ก็งามนะยังเป็นธรรมชาติยังมีเฮือนมุงหญ้าคาหลายหลังนะ นี่ทางเทิง โอ้
โอ้โห สุดยอดเลย
เลี้ยงตัวมาเด้ตัวมานี่
มันปลายเนิน
ทางเหนือมีตัวมานี่
ประมาณสักสี่สิบได้ ข้างล่างนะครับ
โอ้มีตัวแบไล่ได้ทางนี้
เบิ้งเบิ้งตัวแบ้มันจะขึ้นเดี๋ยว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 
บ่ขึ้นเด้อ
ขึ้นภู
มีมีนาเนาะเป็นหอม
ร่อง เป็นห้อมภูกับมีหน้าธรรมดา โอ้เขาหน่อยได้หน่อยนึงก็เอาซ้ายขวาเห็นไหม คือเขาตัดภูเขาลงนะครับ เพราะ เวลา landing เนี่ยมัน มันมีปัญหานะครับก็ต้องกว่าจะเปิดสนามบินได้ต้องเสียเวลามาตัดภูเขายอดภูให้มัน เสมอกับ รันเวย์นะครับผมก็เคยมาดูนะฮะเคยมาทำคลิปด้วยนะครับ อันนั้นมันก็จึงทำให้ ล่าช้าไปประมาณสักปีหนึ่งนะฮะ กว่าจะเปิดได้
โอ้เขียมฮอดแล้ว
นะฮะ ตัดยอดภูลงเลยฮะ
บ้านสะแนนเนาะบ้านสะแนน ทางหน้านี่แหละบ้านสะแนนนี่ ที่นี่จะมีทางแยกไปเสียงข้อเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันปูย่างเลย อืมสามสิบเอ็ดลักนี่สามสิบเอ็ดกิโล ไปฮอดตัวเมืองเสียงข้อเลยเนาะ บ้านสะแนน บ้านนี้คือจะเป็นคืนกับเมืองซำเหนือแล้วบ่นี่
น่าจะยังนะ หนองค้างนะ
แล้วหนองค้างก็ขึ้นกับเมืองซำเหนือนี่
แม่น แต่ว่าบ้านนี้อาจจะน่าจะขึ้นกับเมืองแอด แต่ก็บ่แน่นะ แต่เบิ่งก่อน
ค่าสินค้าช่วงนี้ก็คือแก่นมะเก้าเนี่ยช่วงนี้อยู่แถวบ้านสะแนน
เออเก็บมาเก้านะ สแนนนะครับ
เขาจะปลูกมะเก้านี่ตามภูนี่
เออมาเก้าเออแม่นแม่น
อืมตามสันภูแม่นมะเก้าหมด
หมากน้ำมันนั่นนะครับ ขายเวียด บ้านนี้บ้านมงนะฮะ ก็ต้นมะเกาต้นน้ำมันนะครับเต็มภูเลย ผมว่าก็ดีเนาะ มันเป็นป่าเลยเนาะ
เขาเจ้าปลูกเป็น
ก็เหมือนการปลูกป่าแล้วนะครับ
ปลูกค่ายโอ้ได้เงินหลายได้
ได้เงินดีนะทำเป็นเล่นไป บินข้างบนนะครับมันก็จะไหลลงมา
อ่าเขา
ทับนาชาวบ้านเขาตรงนี้นะครับก็ ต้องยอมเสียสละนะฮะเนี่ย บ้านสแนนนี่นะครับ
บ้านสะแนนเนาะ
นาข้าวก็เสียหาย
โอ้กำลังจะงามนะเขา
ต้องอีกหลายปีนั่นแหละครับกว่าจะมันจะกลับปกตินะครับอีกห้าหกปีนั่นแหละครับ
เกียบจะขึ้นสู่หนองค้างกับทางสั้นนี่ทางสั้น ตอนนี้เราการเดินทางมาฮอตสนามบินหนองค้างเนาะ โอ้ป้องฟู
นี่เขตสนามบินหนองค้างนะครับนี่เขาตัดภูลงนะฮะเนี่ย มันทางรันเวย์มันบังรันเวย์เวลา landing นะครับ ตัดภูลงจริงๆมันสูงนะทางซ้ายมือเป็นเขตเป็นภูสูงเลยนะครับ เขาตัด ให้มันเป็นช่องอ่ะ ให้มันเป็นช่องที่แบบเนี่ยตรงเนี้ยให้เป็นช่องลงสนามบินนะฮะเนี่ยจริงมันสูงนะครับตรงเนี้ย ใช้เวลาเร่งงานอยู่นานเหมือนกันนะครับหลายเดือน
โอ้เสียงบประมาณไรเลย <laughs> ตัดฟู
เป็นสนามบินที่อยู่สูงมากนะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนั่นแหละครับ ประมาณนะครับจากภูสูงเหลือเหลือเท่านี้นะฮะ ดินก็ไปถมฝั่งโน้นนะครับ ที่สำคัญคือเขาจะทำเมืองใหม่หนองค้างนะครับเขาจะสัมปทานโดยกลุ่มเจ้าเหวยว่าอย่างนั้นนะครับ ก็จะเอาบ้านโอ้ยบ่ได้เลยนะครับ เออ
โอ้งาม วิวก็งามเขียน
แวะพักรถหน่อยมันร้อนมากนะครับ
อีกประมาณอีก ลัก
สองสามลักนี่แหละ
เออประมาณ ลักหนึ่งสองลักนี่ก็ฮอดแล้วเนาะ
บ้านหนองค้างนี่เขาก็จะย้ายไปที่อื่นนะครับเขาจะ ทำเป็นเมือง เมืองใหม่ตรงนี้นะครับสัมปทาน
บ้านหนองค้างนี่เขาจะย้ายไปทางนี้ทางซ้ายมือนี่แหละ
เออแมนทางซ้ายมือ
เออ เขาจะย้ายไปเป็นบ้านจัดสรรอีกนะก็งามเลย
เออ งามอ่ะ
ท่องเที่ยวงามเขาจะเอาอันจัดสรรให้ละเอียด
เขาเอ็ดระบอก
เออเขาจะ
เริ่มสร้างระบอก
เริ่มสร้างแล้ว
เอาเอฟไปแวะไปเบิ่งบอก
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะแวะ นี่นี่นี่ทางออกมานี่นี่
เออทางไปเวียงไซที่ไอว่าฮะเลย
เออ
ทางนี้มันทางตัดมือเลย ไปเวียงไซเด้อ
แล้วก็มีแยกเนาะนี่เนาะทางแยกเบื้องเบื้องปลาย
อันนี้แยกไป
ซำเหนือโอ้ออกบอนนั่นเขาบอนที่เวียงไซเด้
เขาเวียงไซฮะแล้ว
สร้างเลขหกเนี่ยเออแม่นี่
เออฮะแหละ ที่ไอว่าฮะดี
เออเออแม่นแล้วแม่นแล้ว
นี่ เขาเดี๋ยวเขาจะไปสร้างเมืองเมื่อเนี่ย
โอ้มีปั๊มน้ำมันใหญ่เลยได้เขตนี้ พัฒนาเขาจะพัฒนาไปเส้นนี้เนาะ
อืม
ออกไปซื้อสร้างเลขหกไปซื้อเมืองเวียงไซนี่นะ
เออ
งามงามเนาะนี่ เขาจะแวะไปสนามบินเนาะสนามบินหนองค้าง เลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เดี๋ยวค่อยมากลับมากินข้าวอยู่นี่ก็ได้ เนาะ
บ่หันหันนะ
เออ
บ่ผมมาแล้วมีแต่เลาะเบิ่งทางนี้นะ
อ๋อร้านอาหารมากินข้าวเที่ยงไหม
โอ้ จะเดินทางนะไปไปนครหลวงเนาะ <laughs> ฮอดเดอร์สนามบินหนองค้างเนาะ
สนามบินหนองค้างที่มียนต์บอกมียนต์ในฮอเบิงบอก
จังหวะบ่าวเสียงตั้งชื่อมาเบิ่งหย่นเนาะ เขาว่าหย่นเยอะหรือว่าหย่นเติบเติบ มาลงที่หนองค้างนี่สว่า แล้วเขาก็มาเบิ่งว่ามีบ่สิ มีแต่บ่วันนี้
มีสองสายการบินมาลงนะครับคือ
โอ้
เอ่อ
ทางเข้าเนาะนี่ทางเข้า
เก็บเงินเด้
เงินหน่อย ฝากรถฝากรถอ๋อ เท่าไหร่
สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
ดีป่ะ
เอาเงินน้อยกันนะ
ดีป่ะ ของการมีแต่ใบเสียนเพื่อแสนมากเลย
สิบห้าพันกีบเนาะสิบห้าพันกีบอ่า
เราจะเริ่มเห็นแบบรถยนต์นะ
ตอนเลยยนมา
ลงเลย ลงแล้วบอกเออบ่ทันแล้ว
ตอนนี้ลงเลยว่ะ โอ้ตั้งเจอมาเบิ่งยนนี่ไปไปไปจังน้อยยนคืนสบ่เห็นเด้
<laughs> ไปเบิ่งยนต์ เดี๋ยวรอดูตอนมัน landing ด้วยนะ
<laughs> เออ ไปไปเลย ป้าเสียงกับครั้งแรกเนาะที่ได้มาเห็นยนต์อยู่ที่สนามบินหนองค้าง <laughs> บ่เสียงยังบ่เห็นยนต์อยู่นี้จักเตื้อก่อนเนาะโอ้สวยงามทุกคนสวยงามจอดดีเลยจอดนะเนาะ
วันนี้ทางเนื้อคนอาจจะไปจอดทางนี้เนี่ยเนอะ
โอ้สุดเลยเนาะจอดสุดเลยเนาะ
อืม
ฮอดเลยเด้อทุกคนสนามบินหนองค้างว่าเสียงจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะบัดนี้อ่าฮอดแล้วถึงจุดแล้วทุกคนตอนนี้บ่าวเสียงกลับมาฮอดแล้วเด้อสนามบินหนองค้างโอ้ <laughs> มื้อนี้จะได้เห็นยนต์เนาะมื้อนี้เนาะนี่สนามบินหนองค้างเนาะไปไป
ของสายการบินลาวเที่ยวบิน
ฮอดแล้ว
พีเจ็ดศูนย์สอง
เนาะ
ซึ่งจะเดินทางไปยังนครหลวงเวียงจันทน์จะได้ประกาศขึ้นเรือบินอีกสิบนาที
โอ้ เดินบินหนองค้างเนาะ
เรือบินก็จะบิน
เตรียมตัวขึ้นเครื่องบินได้ที่ประตูทางออกหมายเลขสอง
เตรียมจะบินกลับแล้ว
ขึ้นจอดแล้วก็
สำหรับผู้โดยสารที่ยังเหลือสุดท้ายกรุณารอท่าฟังคำประกาศในครั้งต่อไป ก่อนเตรียมตัวขึ้นเรือบิน
สนามบินหนองค้าง
กรุณาแสดงหนังสือเดินทาง
โอ้อากาศเย็นเลยเนาะอยู่แถวนี้เนาะ
พร้อมบัตรขึ้นเรือบิน ต่อพนักงานบริการภาคพื้นดิน
การเดินทางมาชั่วโมงเดียวถึงนะครับจากเวียงจันทน์นะครับนครหลวงเวียงจันทน์ปัจจุบันก็มีบริษัททัวร์ของคนไทยนะครับมามาทำทัวร์
ตอนนี้บ่าวเสียงกามาฮอดสนามบินหนองค้างนะกะจะขึ้นขี่ยนต์ <laughs> หรือว่าขี่เรือบินเนาะเกียมจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์เกียมจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์นะทุกคนนี่โอ้ลำเติบจังวะเนาะ <laughs> ลำเติบเติบเลยทุกคนเนอะเนาะ
ของการบินลาวนะของการบินลาวไทยลาวสกายมีสองสายการบิน
อยู่ที่หนองค้างเมืองซำเหนือเนาะนี่
ลาวสกายกับการบินลาวการบินลาวไอ้การบิน
เขียม
บินแบบ
เขียมไปได้เด้อทุกคนเนาะพบกันที่นครหลวงเวียงจันทน์เกียมจะออกเดินทางแล้วเนาะ
เล็กกันแหละครับดูแล้วน่าจะเต็มทุกทุกเที่ยวนะครับเพราะว่ามัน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 น้อย
เดินทางเดิน เดินทางเทื่อนึงเจ็ดสิบคนเนาะ
เออ
เจ็ดสิบคน
มันเป็นเครื่องบินเล็กนะครับ
ตอนนี้เราก็จะไปจิบจิบกาเพเนาะกาเพอยู่ชั้นสองตามที่เขาเจ้าบอกมาเนาะเราก็บ่ฮู้เนาะบ่ได้มาจากบ้านเนาะ <laughs> จิบจิบกาเฟ่เนาะมันจะมีโอ้ทางนี้มี มีการขายของอีกเนาะโอ้นี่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 อาหารการกินแบบบ้านๆเฮานะ
อุ้ยขายแบบนี้ด้วย
สาวบ้านเขาเจ้าอยู่เขตนี้ ทุกคนเนาะอยู่ที่สนามบินหนองค้างก็จะมีอาหารบ้านๆในนี้เนาะขายอยู่ทางนอกนี่โอ้ <laughs> เอฟ ซี เบาเสียงเลยเนาะโอ้ โอ้ เอฟ ซี เบาเสียงลานนี่นี่ โอ้ โอ้คักคักอาหารบ้านๆมีมะแค้นด้วยเนาะก่อนจะขึ้นยนต์อย่าลืมเด้อทุกคน เอามาแค้นได้เด้อ
เอาขึ้นเครื่องได้บ่เนี่ยเอาขึ้นยนต์ได้บ่
โอ้เสื้อท่องน้อยบ่ได้เนาะ
ท้องหน่อยหิวบ่ได้
โอ
โอ้หิวไปบ่ได้บ่
้มันหอมเหงเขาว่ามันหอมเหง
ได้เนาะ
<laughs> มีมะเอือดแด่มะเขือเนาะเขาแกะเขาห่างยังก็มี
เอาจ่อยจะเอาเสียงเลย
เออหน่อยจังเอา เออ นอขมเนาะมีแต่ว่านอขมนี่น่ะ
มีขาย
อืมอืมอืม
ดองเอามามีขายมาแฟน
ถ้าผู้เลยอยากได้เนาะอยู่ทางนครหลวงก็บอกเด้อบ่าวเสียงจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์นะซื้อมะแค้นไปเถอะ
ร้อยมาทั้งเรื่องนี่
ยังสดๆเลยเนาะนี่เนาะ
นาเซ็ง
บ้านนาเซงบ่มาเนาะเออ
เรือ ยูเตอร์นี่บอกโอ้
เอฟ ซี บ่าวเสียงนี่นี่
นึกว่ามาจาก นึกว่ามาจากเวียงไซ
ไรกี่มัดเลยมันนี่น่ะ
นี่น่ะ
เออ
เศร้าไป
โอ้มัดหนึ่งทอเลยมัดหนึ่งทอเลย
โอ้ได้ได้ได้มาละสิบเด้
สิบพัน
โอ้เจ้าก็ได้สองแสนพุ่นเนาะ คือได้ไล่แท้
ไปให้เม็ด
ใจใจค้ายนให้บ่าวเสียงในเด้อไข่หน่อร้อยนะ
เท่าเรือนี่ขายเท่าเรือนี่
กองห้าพัน
กองห้าพัน
เออเนาะคักๆเนาะ
อันนี้นี่ไหม
อาหารสดๆสำเนื้อเลยก่อนจะขึ้นเครื่องบินก็ต้องเลยนี่แหละนี่มาสัมผัสมาแค้นก่อน เออมีนอได้นี่
แหม
เออตอนนี้เราก็จะขึ้นชั้นเทิงเนาะขึ้นเมื่อเบิ่งอาหารการกินแล้วก็ มีกาแฟเนาะหรือว่า น้ำเย็นต่างๆก็มีขายอยู่ทางเทิงนี้
มัน landing หรือเปล่า
แล้วก็ขึ้นมาชมบรรยากาศ เบิ่งยนต์พร้อมอืมไปแล้วโอ้ยยัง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  ทางเด้อจะไปทางเด้อ นี่นะนี่ มือนึงมีสองเที่ยวอ่ะเออเนาะอยากมาเล่นซำเหนือเวียงไซซัมเตอร์ก็มาได้นี่คือขี่เครื่องบินมาก็ได้อาทิตย์หนึ่ง มีปกติหั่นแหละเนาะมีปกตินี่ มาได้เด้อถ้ามาย่ามบ่าวเสียงนี่บ่าวเสียงจะมาตอนตอนอันนี้แหละ <laughs> จะมาฮับเอาอยู่นี้เลยเนาะบ่าวเสียงจะมาฮับอันนี้เลยนะนะ